สวัสดีครับ ผมเซลล์ตึงจากบ้านซูซูกิพระราม 2 วันนี้ก็จะมาแนะนำ Suzuki Swift GL Sport Edition คันนี้ ซึ่งบอกได้เลยว่าตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมมาก ๆ ครับ สำหรับเจ้าตัว Suzuki Swift GL Sport Edition คันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่อัปเกรดมาจาก Suzuki Swift รุ่น GL เดิมนะครับ ก็เรามาดูกันครับว่า ในราคาที่เพิ่มมา 5,000 บาทได้อะไรเพิ่มเข้ามาบ้าง อย่างแรกที่โดดเด่นเลยก็คือชุดสเกิร์ตรอบคันที่เป็นดีไซน์มาจากทางฝั่งของ Suzuki Motor เองครับ สติกเกอร์ลายสปอร์ตคาดข้างทั้งสองฝั่ง เสาอากาศครีบฉลามช่วยเพิ่มความสปอร์ต โลโก้ Sport Edition ตรงฝากระโปรงหน้า ถือว่าคุ้มค่ามากๆครับในราคาที่เพิ่มจากเดิมมาเพียง 5,000 บาท ได้ทั้งชุดสเกิร์ต สติกเกอร์ และเสาอากาศครีบฉลาม สำหรับลูกค้าที่กำลังสนใจเจ้า Suzuki Swift Sport Edition คันนี้อยู่ ตอนนี้ผมมีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำครับ กับโปรโมชั่นนี้ครับ ฟรีดาวน์ใช้เงินออกรถเพียง 2,500 บาทเท่านั้น และผ่อนสบายๆเพียง 7,000 ต้นๆครับ ฟรีประกันภัยชั้น 1 หน้าจอ Android ขนาด 9 นิ้ว พร้อมกล้องบันทึกหน้าและกล้องถอยหลัง สำหรับลูกค้าที่จองเข้ามาก่อน 10 ท่านแรกนะครับ ย้ำว่า 10 ท่านแรกเท่านั้น รับไปเลยครับ ล้อแม็กขอบ 15 เลือกลายเองได้ครับ สนใจสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติม สามารถโทรเข้ามาได้เลยนะครับ หรือจะแอดไลน์ใต้คลิปเพื่อสอบถามรายละเอียดเบื้องต้นก่อนได้ครับผม